แมตช์นี้อาจเป็นอีกหนึ่งบาดแผลที่สาวไทยต้องจำ ศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นัดที่ สอง ในปักกิ่ง ตุรกีรัว สาม เซตรวดใส่ไทยแบบไม่ไว้หน้า แต่ก่อนจะบอกว่าเราพังต้องบอกก่อนว่า ทีมไทยรับเหนียวที่สุดในแมตช์นี้ หลายจังหวะที่ตุรกีบุกเต็มแรงไทยยังขุดขึ้นมาได้ชนิดที่แม้แต่โค้ชตุรกียังต้องขมวดคิ้ว แต่เกมนี้คือการบ้านชั้นดีสำหรับทีมชาติไทยตุรกีแสดงให้เห็นว่าความนิ่งและระบบ คือสิ่งที่ไทยยังต้องเรียนรู้พวกเขาวางแผนล่วงหน้าใช้ซูเปอร์เบอร์เซิร์ฟแต้มเซตสามอย่างเฉียบขาด ทั้งพิมพิชยาและชัชชุอรพยายามแล้วแต่บล็อกตุรกีแน่นเกินไปพรพันเซตได้หลากหลาย แต่จังหวะเปลี่ยนจุดบุกของไทยยังไม่เร็วพอ สุดท้ายตุรกีคว้าชัย สามต่อศูนย์เซตแบบคลีนสวีปติดต่อกันเป็นนัดที่ สอง ส่วนไทย ยังไม่ชนะใครเลยในการเปิดสนาม VNL ปีนี้ แต่นี่แค่ต้นซีซั่น โอกาสแก้ตัวยังมีอีกหลายแมตช์และเชื่อเถอะว่า นักตบสาวไทยจะไม่ยอมกลับบ้านมือเปล่าแน่นอน อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้และคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้ไทยแก้เกมอย่างไรในแมตช์หน้า นี่คือ VNL สองพันยี่สิบห้า ตัดระหว่างไทยและตุรกีเกมที่เราอาจแพ้ในสกอร์ แต่ยังไม่แพ้ในหัวใจ